ทะเลน้อย เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นที่ตั้งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทย หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม อุทยานนกน้ำทะเลน้อย ซึ่งเป็นแหล่งที่รวมเอาความงามอันหลากหลาย ที่ยังคงสภาพธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์เอาไว้ จวบจนถึงปัจจุบัน จากความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชน้ำและสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ทำให้ทะเลน้อยเป็นแหล่งอาศัย หากิน และทำรังวางไข่ของนกหลายชนิด โดยเฉพาะนกน้ำที่อาศัยประจำถิ่น และที่อพยพมาในช่วงฤดูหนาว จากการสำรวจพบว่ามีนกต่างๆในทะเลน้อยประมาณ 186 ชนิด ในช่วงฤดูอพยพ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน ในพื้นที่แห่งนี้มีนกน้ำมากมายมาอาศัยอยู่นับแสนตัว ในบรรดานกน้ำที่อาศัยอยู่ในอุทยานนกน้ำทะเลน้อยกว่า 186 ชนิด นกอีโก้งนับเป็นนกที่พบเห็นกันบ่อยมาก ด้วยเป็นนกน้ำที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ลำตัวสีม่วงอมน้ำเงิน ปากและกระบังบนหน้าผากสีแดงสด ขาและนิ้วเท้ายาวสีแดง หากินเป็นฝูงเล็กๆ 4-5 ตัว นอกจากเป็นนกที่มีลักษณะเด่นดังกล่าวแล้ว ด้วยนิสัยที่ไม่ค่อยตื่นคน ทำให้สามารถสังเกตพฤติกรรมของมันได้อย่างใกล้ชิดมากกว่านกชนิดอื่นๆ สำหรับผู้คนที่ตั้งใจมาล่องเรือชมนก กลางพื้นที่ชุ่มน้ำโลกแห่งนี้ นกอีโก้งจึงเปรียบเสมือนนกรับแขก คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกันตลอดทั้งปี นกน้ำที่น่าสนใจในทะเลน้อย มีนกน้ำด้วยกันหลายวง แต่ละวงมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่น วงนกยาง นกน้ำในวงนี้มีลักษณะขายาว คอยาว กินปลา และสัตว์น้ำเล็กๆ มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ พบในทะเลน้อยราว 15 ชนิด เช่น นกยางไฟหัวดำ นกยางโทนใหญ่ นกกระสาแดง และนกยางควาย เป็นต้น วงนกเป็ดน้ำ เป็นนกที่มีลักษณะคล้ายเป็ด ปากแบน แต่มีลักษณะเล็กกว่า สามารถว่ายน้ำและดำน้ำหาปลาได้ดี อยู่รวมกันเป็นฝูง มักจะอพยพมาในช่วงฤดูหนาว วงนกอัญชัน นกน้ำวงนี้มีขาและนิ้วที่ยาว สามารถเดินหากินบนกอไม้น้ำได้ดี วงนกนี้พบได้ง่ายในบริเวณรอบๆ ที่ทำการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ส่วนใหญ่เป็นนกประจำถิ่น เช่น นกอัญชันคิ้วขาว นกกวัก นกอีลุ้ม และนกอีล้ำ เป็นต้น สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากล่องเรือเยี่ยมชมฝูงนกน้ำ สัมผัสธรรมชาติรอบข้างที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ สามารถเช่าเรือท่องเที่ยวได้ในราคาลำละ 450 บาท นั่งได้ 10 คน โดยใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ในการลัดเลาะเที่ยวชมพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์อันน่าตระการตา ในพื้นที่ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก หรือว่าแรมซาไซต์แห่งแรกของประเทศไทย